สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็วันนี้ก็ สวัสดีนะครับวันตรุษจีนนะครับก็เป็นปีใหม่คนจีนเนาะวันนี้เป็นวันไหว้กันนะครับพอดีผมก็ลืมนะครับก็เลยไม่ได้ใส่เสื้อสีแดงยังไงก็ ขออภัยนะครับจริงๆก็ ถ้ามีก็จะใส่ให้นะครับล้อตัวนี้นะครับเรากลับมาพบกันนะครับในวันนี้กันนะครับวันนี้เป็นวันตรุษจีนเนาะก็มาเริ่มกันด้วยล้อตัวนี้แล้วกันตัวนี้เป็นล้อของ Dcenti นะครับเป็นล้อสเปคห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม ก็คือห้ารูมาตรฐานทั่วไป นะครับใส่ได้กับรถทุกคันเลยนะครับร้อยละเก้าสิบบ้านเราใส่ได้หมดนะครับหน้าตาของมันก็จะเป็นลายอย่างที่คุณเห็นนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อเทียบนะไม่ใช่ล้อแท้นะครับแต่ว่าคุณภาพก็ถือว่าใช้ได้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อขอบเท่าไหร่เอ่ยอ่านี่ขอบสิบเจ็ด นะครับกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งนะ นะครับแล้วก็ล้อตัวนี้ออฟเซ็ตนะครับอยู่ที่สามสิบห้า นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบห้านะนะครับอ่าก็เป็นงานทั่วไปแล้วกันนะครับถือว่าน้ำหนักเป็นไงก็โอ้หนักอยู่นะใช้ได้นะครับความแข็งแรงถือว่าโอเคเลยนะครับที่ขอบล้อนะครับอ่ามีคำว่า Dcenti อยู่นะครับล้อตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมก็เห็นบ่อย นะครับลูกค้าจะชอบใส่มาแล้วก็สุดท้ายแล้วก็มา turn เป็นล้อเดิมก็ turn ล้อพวกนี้ออกนะครับผมส่งต่อให้ในราคาไม่แพงนะครับถูกกว่าเบิกใหม่เกินครึ่ง ของเก่ารับ turn ด้วย นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ